นี่แหละพี่ มันอยู่หลังอัฒจันทร์สนามม้ากำลังมาอยู่ครับรอก่อน อยู่หลังอัฒจันทร์สนามม้า สนามม้า หลังแต่มันอยู่หลังอัฒจันทร์ มันก็ไฟเพลิงไหม้เลยแต่ทางหลังไหม้
ณเวลานี้นะครับ 9 นาฬิกานะครับ 3 โมงเช้า ออกมาสำรวจนะครับ พื้นที่ไฟไหม้เมื่อวานนี้นะครับ มาพบจุดที่ไฟไหม้พบว่า ไฟยังดับไม่สนิทนะครับ ยังมีกลุ่มควันนะครับ ยังมีกลุ่มควัน นะครับ ยังมีกลุ่มควันพุ่งโพยขึ้นมาอยู่นะครับ ไฟดับไม่สนิทนะครับ อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ อยู่กองนี้มีอยู่2จุดนะครับ แล้วก็ มาดูอีกฝั่งนี้นะครับ คนฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้เป็น จุดใหญ่เลยนะครับ นะกลุ่มควันนะครับ กลุ่มควันจุดใหญ่นะครับ ซึ่ง ดับไม่สนิทนะครับ เมื่อวานนี้นะมันปะทุขึ้นมานะครับ3จุดนะฮะนั่นอีกจุดหนึ่งครับ อีกจุดหนึ่งครับ เป็น3จุดนะครับ ซึ่งห่างไกลจากหมู่บ้านฉัตรเพชร ซอย 16 ประมาณ 10-15 เมตรนะครับ จึง มาสังเกตดูนะครับ ให้เฝ้าระวังไว้นะครับ นะอากาศมันร้อน มาตรวจตาดูครับผบล.สายยนหัวหน้าชุดรายงานครับผม ตอนนี้ผมมากับ ดับเพลิงนะครับของตำบลเมืองเก่านะครับ มาที่เกิดเหตุครับ มาดับไฟที่มันเริ่มปะทุขึ้นมาอีกนะครับ ตอนนี้อยู่บนรถ ดับเพลิงแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวก็ถึงครับตรงไปเรื่อยๆครับผม เจ้าหน้าที่มาสองท่าน เบื้องต้นกัน คนในหมู่บ้านแหละเอาน้ำไปดับมันสิดับไปอยู่บ่บุ นี่ครับ นี่ฮะ
ตรงนี้เหรอ
ครับ ตรงนี้ครับ ครับ นะเดี๋ยวผมลงแป๊บหนึ่ง ไปเลยไปเลย นี่ครับ เป็นไฟหลายจุดนะครับที่มันดับไม่สนิทนะครับ ไม่แน่ลมแรงมันอาจจะปะทุ นะครับพาไฟขึ้นไปใส่จุดใดจุดหนึ่งเกิดไฟไหม้ขึ้นอีกครั้งก็ได้นะครับ โอเคครับ รถดับเพลิงมาถึงจุดที่หมายแล้วครับ ครับตอนนี้ เจ้าหน้าที่นะฮะเทศบาลตำบลเมืองเก่าก็ได้ทำการ ฉีดพ่นนะครับฉีดพ่นน้ำลงไปในจุดที่เกิดเหตุที่มีไฟลุก ปะทุขึ้นมานะครับ อันนี้อีกจุดหนึ่งนะจุดใหญ่ นะครับนี่คือจุดใหญ่ แล้วมันจะมีอีก2จุดฝั่ง2จุด3จุดฝั่งตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ฮะ โอเคครับ นี่อีกจุดหนึ่งครับ อีกจุดหนึ่ง